สอนวิธีมัดเชือกราวตากผ้าให้ตึง นำปลายเชือกพับแล้วคล้องขึ้นไปด้านบน ให้เราทำการหมุนเชือกประมาณ 3 รอบ โดยการมัดในจุดนี้จะเป็นการมัดในจุดเริ่มต้นนั่นเองครับ ส่วนท่านใดจะหมุนมากกว่า 3 รอบก็ไม่มีปัญหาครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกัน เมื่อครบรอบที่เราต้องการแล้วให้ทำการพับเชือกแล้วสอดเข้าไปยังรูบ่วงครับ ทำการดึงปมถอยหลัง และให้ลูดบ่วงไปติดยังเสาครับ ให้เราทำการดึงปลายเชือกไปคล้องยังเสาอีกต้นครับ เข้าสู่วิธีการมัดเชือกแบบตึงเชือกครับ โดยให้เราจับเชือกเส้นยาวเส้นเริ่มต้นเอาไว้ และให้เราพับทำการหมุน 3-4 รอบครับ เมื่อหมุนครบรอบที่เราต้องการแล้วนำเชือกอีกฝั่งพับแล้วสอดเข้าไปยังบ่วง เราก็จะได้บ่วงสำหรับการตึงเชือกนั่นเองครับ เมื่อได้บ่วงตามที่เราต้องการแล้ว ให้นำปลายเชือกสอดเข้าไปยังบ่วงได้เลย และให้เราทำการดึงปลายเชือกให้ตึงสำหรับความตึงของเชือกตามที่เราต้องการได้เลยครับ วิธีนี้สำหรับใครมีแรงเยอะสามารถดึงเชือกตึงจนเชือกขาดได้